มาพี่น้องเอ้ย มาหอด ยามกลางเว้นนะพี่น้อง อี พี หกสิบสอง มาหอดพี่น้องเอ้ย ผุ่นเสี้ยนเบ็ดเต็มหนึ่ง ผมมากับไผเด้อพี่น้องผุ่นไปไก่ไก่ยกมือทักทาย เอฟ ซี เบิ่งเสี้ยนไก่ กับพ่อยิงจุนพี่น้องยิงจุนหันหน้าทักทาย เอฟ ซี เนี่ย วันนี้มาหอดกลางเว้นพี่น้องเอ้ย อ้าวหกสิบสอง ได้เห็นเขื่อนปากมูลย่างเว้นนะพี่น้อง เสี้ยนเบ็ดเสี้ยนแหมีเบิดพี่น้องเลย เขื่อนปากมูล อ่าเว้นก็บ่ค่อยได้มาย่างเว้นเลยเสียมันเขาหยุดสงกรานต์พี่น้องเลยได้มากลางเว้นแน่ เอ้าติดตามกันไปพี่น้องพุ่นเสี้ยนเบ็ดเต็มหนึ่งผมสิอันนั้น สูบให้เบิ่ง
นี่ทำก็เอาตัว
ปากมูลย่างกลางเว้นเอาติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย เปิดคลิปเห็นแล้วสองแต้มพี่น้อง นี่ละสองแต้ม อี พี ที่เห็น เขื่อนปากมูลย่างเว้นนะพี่น้องเอ้ยประเทศมาฮอดบ่ค่อยค่ำประมาณสี่โมงห้าโมงก็ได้เบิ่งส่ง
ไปมาแล้วแล้วมา ไปมา
<laughs> คุณนะครับเขื่อนปากมูล เอ้าติดตามกันไปพี่น้องเลยหกสิบสองเขื่อนปากมูลคือเก่าแล้วล่ะบาเปิดบรินี้ไปไทยหรอก ไอ้โซปลายาไก่ผุนยาไก่หมานเนี่ยพี่น้องผุน เออเพิ่นเก่งดีๆเพิ่นลงไปบนกระปับโหลดพี่น้องเลย เอ้าหกสิบสองได้เห็นเลยล่ะพี่น้องเลยเห็นเขื่อนปากมูลยังเว้นเลยล่ะอีพีนี่ บ่ได้มาคำ เอ้าติดตามกันไปยากๆพี่น้องเลย เขื่อนปากมูลไม่มีเหงาผมว่ารัฐธรรมนูญว่าลำน้ำชีไม่มีเหงาป๋าเบิดว่าเขื่อนปากมูลไม่มีเหงาพี่น้อง คุณพี่น้องไม่ไกลเอาคืนนี้เราคุณงงเอ้ยเป็นตัวปลาเรา หมาแน่แต่เพื่อนเนี่ยเราไม่ไกล เปิดกล่องให้เห็นสองแต้มพี่น้องซ้ำกันก็ผมผมเห็นสองแต้ม แต่ท่านได้ถ่ายกล่องแต่ท่านได้เปิดกล่องพี่น้องเลย เอาเบิ่งปลายเบ็ดต้องกันพี่น้อง กลางเว้นนะมื้อนี้ อ่าสิค่ำแล้วนะพี่น้องเรื่อง ตะเวนสิตกอีกละ ไว้เห็ดยามกลางเว้นนี่ครับพี่น้องเอ้ย ก็สิไปถ่ายหอดกลางคืนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าป่าโน่เขาอยู่ เขาก็เห็นสองแต้มพี่น้องเอ้ย โอ้ปลานี้เห็นว่ากระไร คนเอาละพี่น้องเลย มีจุนเอ้า อีพี หกสิบสาม หกสิบสาม อยู่เขื่อนปากมูลคือเก่าพี่น้องเลยน้ำเปิดขึ้นบักแห้งนี่พี่น้องเลยโอ้ กลัวบ่อยู่พี่น้องเลยพุ่น เล่นหน้าเล่นหลัง เอ้าติดตามกันไปพี่น้องเลย เห็นย่างก็เว้นเลยเราเมื่อนี้ มาเว้นแน่
อ๋อไม่ได้จ้า
มีหอดเสียนเบ็ดผู้หญิงพี่น้องเลย อีพี่นี่มากกังเว้นมีหอดเสียนเบ็ดผู้หญิงพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นเปิดหน้าเบิ่งพี่น้องเปิดหน้าบักแห้งนี่พุ่น มามื้อนี้จะได้จังเปิดน้ำแห้งได้แห้งดีพี่น้องเอ้ยเอาติดตามกันไปหกสิบสามพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดหอดกลางคืนคือเก่ากันนั่นล่ะเบิ่งนะ ปลาบ่ค่อยเข้ากลางเว้น เก่า นะพี่น้องเอาปลามาแช่ก่อนมันย่านปลาเน่าพี่น้องโตปลา โอ้งามพี่น้อง เอ้า หกสิบสามติดตามกันไปพี่น้องนี่ เริ่มค่ำอีกแล้วพี่น้อง สองแต้มโอ้ยเฮ็ดก็ขึ้นอีกแล้วอีกตัวหนึงพี่น้องเนาะ เริ่มมืดแล้วเริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยแช่ปลาก่อน เอ้าหกสิบสามติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย เกินปากม่วนย่ำค่ำคือเก่าอีกแล้ว มาพี่น้องเอ้ย กลางคืนอีกแล้วเอา ดุ่มๆดอนๆเบิ่งหกสิบสามนี่ก็ได้ มานะพี่น้อง แต้มที่สาม ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ยตัวปลาตัวหน่อยตัวใหญ่เขาเปิดน้ำแห้งไหนพี่น้องเอ้ยนี่ เอ้ากลางคืนคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะอีกแล้วพี่น้องอีกแต้มหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะปลาเขาย่ำคำนะบ่พี่น้องมาที่นี่ เออหกสิบสามก็อยู่เขื่อนปากมูลคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยไปใช้บ่ได้เราปลาเบื่อ ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย เอ้ยนี่พี่น้องอีกแต้มหนึ่งตัวนี้น้อยตัวนี้ก็หน่อยเลยพี่น้องเอ้ย เอ้าเขื่อนปากมูลมีตัวน้อยตัวใหญ่สมกันเลยพี่น้องเอ้ยอดสาเบิ่งเอาเด้อกลางคืนอีกแล้วล่ะ อีพีหกสิบสาม เขื่อนปากมูลคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย พระเอกประจำช่องมามาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่น มาผมได้มากับพ่อใหญ่ไก่กับพ่อใหญ่สุน พระเอกประจำช่องเพิ่นยากหลายระยะนี่เพิ่นลูกสาวเพิ่นมาแต่กรุงเทพ เอ้าหกสิบสามก็ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย เอ้าพี่น้องมาอีกแต้มหนึ่งที ให้ป้องเงี้ยนี่แหละพี่น้องข้างๆป้องเงี้ยพี่น้องเอ้า หันเนี่ยอยู่หรอกอีพี่นี่ก็ค่ำก็คืนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ได้ดีแท้ไง
<laughs> มาเนี่ยอยู่
มองว่ามาได้ก็ได้เว้ย
<laughs> เอ้าติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย เอฟซีเพิ่นเพื่อนเบ็ดคือกันเขายางผ่านมา ตัวนี้งามอยู่พี่น้องเอ้าติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ยหกสิบสาม
ตัวเดียวเราเอาเราตัวเดียวเราเอาแก้
ไปใส่จะฟ้าวจะฟ้าว ได้คลิปเจ้าบานเนี่ยโอ้คุณ เบิ่งพี่น้องเอ้ยคุณคุณหมอเพิ่นขาของใหญ่ โซ่นี้โซ่ของเนี่ยคุณอุ้ย ขาของใหญ่ พูดดินวัววัวอยู่พี่น้องเอ้ย อุ้ยน้ำแห้งเป็นแห้งพี่น้องเอ้ย คุณเบิ่งพี่น้องเบิ่งกลางคืนยามคืน น้ำแห้งเป็นแห้ง เอ้อ ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย อี พี หกสิบสามนี่ก็ได้ นี่ละ พ่อไก่พ่อจุนนี่ละมันนี้เสี้ยนเบ็ดหลายเป็นหลายพี่น้องเอ้ย อะพักยกกินข้าวเจ้าบากก็พี่น้องเอ้ย
เว้ยไปยังไงยอกยัง
เอ้พี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วเห็นอีกแล้วแต้มนึงพี่น้องเอ้ย ปากก็ห้องพึมๆพี่น้องเอ้ยจะเป็นยังไงดอก อี พี นี่ก็ได้ อ่ะมันขึ้นอีกแล้วติดตามกันไปเยอะๆพี่น้องเอ้ยหกสิบสามเกินปากม่วนคือเก่าล่ะ เอ้ยนี่พี่น้องเอ้ย ตัวปลามา ลึก ลึกมากคำมากจะได้คือตัวหน่อยลงหน่อยลงนะพี่น้องเอ้ย เอ้า หน่อยก็ปลาคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องบ่แม่นนกหรอกเพิ่นว่า เออ อยู่ข้างพ่อใกล้เลยพี่น้องเอ้ย อี พี หกสิบสามนี่ก็ได้ เขื่อนปากมูลไม่มีเหงา เออติดตามกันไปพี่น้องเอ้ยก็ขึ้นอีกแล้ว เอออีกแต้มหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยตัวใหญ่สมกันไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เอ้ยอย่าลืมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ป๋าเบิร์ต หาอยู่หากินนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยมาตกปูตกปลาเนี่ยพี่น้องเอ้ยก็เก็บเห็ด เก็บเห็ดก็มีแต่แม่บ้านล่ะเพิ่นมาเก็บ หกสิบสามก็เขื่อนปากมูลคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยบางทีตัวปลา ผมว่ามีแต่ตัวน้อยท่านว่าใหญ่ไกลว่าตัวน้อยก็ว่าหน่อยไว้ผมท่านนะว่า เอ้า อี พี นี่ลุ่มๆดอนๆเลยนะพี่น้องเอ้ยกลางคืนอีกละ หกสิบสาม เอ้ยตัวปลาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มันขึ้นตัวหน่อยตัวดีแท้ อี พี หกสิบสองก็ยังมีแต่ตัวงามพี่น้องเอ้ย อี พี หกสิบสามจะจะมีแต่ตัวหน่อยพี่น้องเอ้า หน่อยกับปลาคือเก่าแล้วเนาะ ติดตามกันไปยากพี่น้องเอ้ย ไปไกลว่าฟ้าฟ้าท่านพี่น้องเอ้ยขึ้นมานะว่ามันสัตว์ใหญ่สัตว์โตว่าพี่
ปลากระแยง
<laughs> บ้าก็แย่งโพทำกอขางมันพี่น้องเอ้าเอ้า กอขางเอาคือเก่า บ่ฟ้าวหรอกบ่ได้แข่งกับไผเนาะพี่น้อง เอ้ย มันมันมันไปเรื่อยๆแล้วพี่ เนี่ยพี่น้องมาอีกเลยแต้มหนึ่งที่ ใหญ่ขึ้นมากว่าเก่าน้อยหนึ่ง เอ้ากลางคืนนี่เลยพี่น้องไอ้พ่อใหญ่ไก่อยู่ข้างพ่อใหญ่ไก่นี่ อยู่ข้างเสี้ยนใหญ่เพิ่น เอ้าติดตามกันไปยากๆพี่น้องเอ้ย ดอดอดอยู่โขดหินคือเก่านี่แหละอยู่ข้างฝั่งนี่แหละเขื่อนปากมูล เป็นตัวปลาพี่น้องเอ้ยเอา มัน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 ไปเรื่อยๆดอก หกสิบสามพี่น้องเอ้ยกลางคืนอีกละ เอาติดตามกันไปยาวๆ มาพี่น้อง มาปิดคลิป ตกปลา อี พี ที่หก หกสิบสามพี่น้องเอ้ย มาหอดบ้านได้รับปากแม่บ้านไว้พี่น้องเอ้ยว่าคันไปตกปลาปลากระบ่หมานสับฝนก็ตกเนี่ยพี่น้องพอได้ต้มเนาะ ฝนตกค่ำพี่น้องเมื่อคืน รับปากแม่บ้านไว้ว่าไปเก็บเห็ดพี่น้องได้พาเพิ่นไปเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยเพิ่น มาเบิ่งเบิ่งกระต่ายเห็ดเพิ่นพี่น้องว่าที่ลืมเอาอันกล่องไปนำพี่น้องเอ้ยฮะ ลุกขึ้นประมาณหกโมง กว่าๆนี่นะครับพาเพิ่นไปเก็บเห็ดได้รับปากเพิ่น ปลากระบ่หมานมาหมานเห็ดพี่น้องเอ้ยเอ้าถามว่าถือกระต่ายเห็ดเอาตั้งเอกประจำช่องนี่นะปิดคลิปพี่น้องเพิ่นมันก็มาฮอดได้เดือน <laughs> หมานแน่อยู่อีพีนี่พี่น้องเอ้ยปลากับ ปลากระไดซ้ำนี่ล่ะนี่ นี่นะพอได้ต้ม
เฮ็ดนี่ <coughs> เฮ็ดนี่งามคักพี่น้องพี่
เอิ้นเห็ดอุ้ยเห็ดไข่เห็ดละโงก ส่วนมากที่เห็ดไข่น่ะหลายพี่น้องเอ้ย เอ้า อี พี หกสิบสามนี่ปิดคลิปมีหอดเห็ดมีหอดปลาพี่น้องเอ้ย ไปตกปลาได้รับปากเพิ่นว่ามื้ออื่นเพิ่นว่าให้พาไปตกเออเพิ่นให้พาไปเก็บเห็ดว่าซั่นเลยได้พาแม่บ้านไปเก็บเห็ดลืมเอากล่องไปนำซ้ำพี่น้องเอ้ย เลยได้มาปิดคลิปพร้อมกันกับปลากับเห็ดนี่ล่ะ เอาหกสิบสามก็ให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสู้ขู่สุคนได้อพี่น้องเอ้ย อย่าเจ็บอย่าไข้ โรคภัยไข้เจ็บก็ให้หายไป ไวๆครับโควิดโควิด ให้ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยรวยเบอร์ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยกดกระดิ่งกดติดตามให้แน่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ป๋าเบิร์ตหาอยู่หากินเลยพี่น้องนี่ละมีตกปลากับหาเห็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่บ้านผมเพิ่นมัก ไปหาเห็ด ได้สัญญากับเพิ่นไว้ครับพี่น้องว่าเขาเจ้าไปตกปลามื้ออื่นเช้าต้องลุกเด้อเพิ่นว่า พาเพิ่นไป <laughs> เก็บเห็ดนี่นะพี่น้องหมานอยู่เห็ด เอ้า อี พี หกสิบสามนี่ก็ เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับ อี พี หน้าจังว่ากันใหม่ อี พี นี่พิเศษแน่มีหดปลามีหดเห็ด ครับสวัสดีครับ อี พี หน้าจังว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ย